GWM เตรียมส่งกระบะมาเข่นฆ่า Raptor ในชื่อ Dragon Ball Cannon ภารกิจของ Great Wall Motor ตอนนี้ก็คือ พยายามที่จะสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้แก่ตนเองว่าเป็นผู้ผลิตรถจากเมืองจีน ที่เริ่มมีความคิดในระดับสากล เพราะว่าในตอนนี้พวกเขาพยายามเจาะตลาดโลกในบางประเทศพอสมควร เพียงแต่ว่าผลลัพธ์ของความพยายามเปลี่ยนความคิดโกอินเตอร์นี้ อาจต้องหาจุดที่ลงตัวมากกว่านี้ และต้องเป็นตัวเองมากกว่านี้ พูดตรงๆเลยว่าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่เนี่ย มันยังไม่ชัดเจนในความเป็นตัวของตัวเองอยู่ ล่าสุด พวกเขาก็พยายามรุกตลาดรถกระบะระดับเดียวกับ Ford Ranger Raptor นั่นก็คือ รถกระบะ Dragon Ball Cannon โดยใช้พื้นฐานร่วมกันกับกระบะ Cannon หรือ Poer แต่เปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้าใหม่เกือบทั้งหมด โดยได้รับอิทธิพลมาจากรถกระบะสายพันธุ์อเมริกันมาเต็มๆ ที่น่าแปลกตาสุดๆเลยก็คือ การออกแบบกระจังหน้าที่ดูคล้ายกับจอยเกม ที่น่าจะสื่อถึงความสนุกสนาน ความเร้าใจดุดันที่สัมผัสกับคนรุ่นใหม่ได้ นอกจากดีไซน์ภายนอกเต็มไปด้วยความดุดันด้วยโป่งล้อสุดเหลี่ยมแล้ว ก็มีชุดตกแต่งภายนอกสไตล์ออฟโรดพร้อมสติกเกอร์ Baja Snake บริเวณชายล่างประตู นอกจากนี้ก็ยังมีการปรับปรุงช่วงล่างแชสซีให้แข็งแกร่งกับการเดินทางออฟโรดมากยิ่งขึ้น มีการยกพื้นสูงของตัวรถจากเดิมเพิ่มเติมอีก 50 มิลลิเมตร รถคันจริงของ Dragon Ball Cannon นั้น จะเตรียมโชว์ที่งาน Shanghai Auto Show เร็วๆนี้ครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ